จะพ้นเจตนาว่าอันไหนมันจะดีอันไหนไม่ดีก็อย่าไปประพฤติอ้สิ่งที่ไม่ดีอ่ะอันไหนดีก็ทํากันก็ไปคนที่ประพฤติอาจารย์หลปองหนูอทองนะครับวันนี้จะมาพูดกันเรื่องถึงครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ของเรานี่ก็หมายความว่าครูพ่อครูแม่เป็นครูแรกแรกของเราเลยที่สอนเรากินสอนเราเดินสอนเราพูดอันนั้นก็จัดว่าเป็นครูครูของพ่อครูแม่เราเนี่ยเป็นพระอรหันของเรา ทีนี้วันวันที่ว่าอย่างสองสิงหาคมที่จะถึงเนี่ยปี58เนี่ยก็จะไหว้ที่สำนักแต่ปีนี้จะทําเล็กๆทาเป็นภายในเพราะอาจารย์ปุ่นท่านมีเมตตาท่านมาทาให้สามครั้งแล้วท่านมาเป็นประธานให้สามครั้งอ่าพอนี้ครั้งที่สี่นี่ฉันก็จะทําเองฉ่านก็ให้ทําเองเพราะว่าทําถูกครบกระบวนการหมดแล้วมีนี้ฉันเป็นคนทําเองทําเล็กๆทําที่ในบ้านทาบนบ้านนี่แหละจะเรียกธรรมบุต ครอบูชาครูพ่อครูไหว้ครูกัวันนั้นหากครูพ่อครูแม่ถ้าบูชายได้บวชแล้วก็ก็กล่าวถึงอุปชาครูอาจารย์ก็เป็นครูเหมือนกันไออย่างครูพระรักษมณาครูสอนครูสั่งอะไรนี่เป็นครูทั้งนั้นวันที่สองเสิงหาที่เรามานี่ก็มากราบระลึกถึงครูครูบาอาจารย์มาจนปัจจุบันเนี่ยเวลาจะข้อเสียนครอบอะไรก็ใช้เสียนพระฤาษีนครบเป็นการครอบครูไหว้ครู ก็สังเกตได้ทุกสถานทุกที่ที่ไหว้ครูเนี่ยก็จะเป็นอย่างนั้นแหละอ่ากัคนที่ยังไม่เคยไหว้ครูบางครั้งก็จะกลัวบอกไม่ต้องไปกลัวหรอกอ่าบางครั้งที่ค้อบเสียนักของพบขึ้นอะไรไปเนี่ยมันอยู่กับเจ้าตัวถ้าเจ้าตัวทวําจิตใจแข็งวไว้ให้มีสติ้วมันก็จะไม่ไม่มีอาการเป็นแบบว่าของขึ้นของอะไรแต่ว่าถ้าเกิดระจิตอ่อนเนี่ยเราคอยตามได้ยินเสียงปีเสียงกองได้ยินเสียงสวดมนเราคอยตามไปนั่นก็จะขึ้นมา เอาสักหันุมน่มมันก็แสดงฤทธเดชเอาสักเสือมันก็แสดงฤทธเดชของมันว่ามันเป็นเสือจักสิงสาราจัดก็จะแสดงเป็นอย่างนั้นไปแต่ถ้าเรามีสติก็ได้จะจันๆคือคือฮอหาฮา,ห,าหรือไม่ก็ของลูกของฉันก็เท่านั้นเองแต่บางคนเนี่ยเขาปล่อยปล่อยเต็มที่มีคุณอันนั้นก็มีโทษอาหารมานทำอะไรแล้วแต่พิจารณาให้ดีเพราะเรามีครูเราจ้องคิดเป็นทางที่ถูกที่ควรแต่บางคนไม่ใช่อะเอ้าครั้งเดียวหน้าเนี่ยไอ้ครั้งเดียวหน้าแต่แย่ แย่เลยนะจ๊ะอย่าให้มีครั้งเดียวบางคนบอกไม่เป็นอะไรหน้าอันนั้นไม่เป็นอะไรหน้านั่นล่ะมันก็จะทําให้เราเสียหายก็เพราะอย่างนั้นถ้ามันผิดศีลผิดกฎหมายก็อย่าไปทํามันเลยอาจจะถามว่าคนนุงนี่เจ็ดยันไปเนี่ยอันนั้นไม่เป็นอะไรหน้านั่นล่ะมันก็จะทําให้เราเสียหายก็เพราะอย่างนั้นถ้ามันผิดศีลผิดกฎหมายก็อย่าไปทํามันเลยอาจจะถามว่าคนนุงนี่เจ็ดยันไปเนี่ย อ่ะแล้วหนังจะเหนียวไม่อะไรไหมคือการลงเลขเสกยันหมายความว่าให้เรารู้ว่าเรามีครูสิงจะทําผิดกฎหมายอ่ะอย่าไปทํานะครูบาอาจารย์ท่านมองเห็นท่านรู้เห็นเราก็อย่าไปทําในสิ่งที่ชั่วปัญหามันก็จะได้ไม่เกิดอ่ะลงเลขเสกยันบางครั้งไปเจอเหตุเพศภัยอย่างเงี้ยก็อาจจะพ้นเจตนาว่าอันไหนมันจะดีอันไหนไม่ดีก็อย่าไปประพฤติในสิ่งที่ไม่ดีอ่ะอันไหนดีก็ทากันก็ไปคนที่ประพฤติอยู่ในสิลในธรรมไปอยู่ที่ไหนเหมือนของหอมนะ ของหอมใครๆก็อยากอยู่ใกล้เพราะมันไม่เหม็นแต่เป็นคนที่ทําไม่ดีเหมือนของเหม็นมันไม่หอมใครๆก็ไม่อยากได้พิจารณาดูกันนะเธอ,อที่คนที่มีครูวาอาจารย์นะใช่ยังงั้นก็วันที่สองสิงหาไม่จิตภาระปิดที่เร่งด่วนเชิญนะจะ๊ะที่สํานักตักยันอาจารย์ปองมามาครอบครูกันมาลําลึกครูกันจะมาที่สํานักชั้นในตังไม่ต้องใช้เยอะหรอกมีมาร้อยเดียวก็ได้อาหารเขาก็มีเลี้ยงเอ้ามามา,มาดูกัน jadi Kicincncing